สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆทำคลิปย้อนกลับนะคะ ด้วยใช้แอป CapCut กันค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง เราก็ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ โอเคนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือให้เรากดไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วก็เอาคลิปวิดีโอที่ตัวเราต้องการนะคะ ใส่เข้ามาในโปรเจกต์เลยค่ะ แล้วก็ถ้าไม่อยากได้ลายน้ำก็กดออกได้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวของวิดีโอนะคะ อย่างนี้ อ่า แล้วจากนั้นนะคะ ให้เราอ่ะเลื่อนไปไม่ต้องสุดก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อยากจะต้องเลื่อนกลับมานะคะ ให้เนี่ยมันจะมีคำว่าย้อนกลับอยู่นะคะ เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า ให้เรากดคำว่าที่ย้อนกลับเลยนะคะ แล้วมันก็จะประมวลผลให้เราทันใดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเช็คคลิปกันก่อนค่ะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูคลิปไปเรื่อยๆเลย อ่า ก็ย้อนกลับมาใส่มือแบบนี้เลยนะคะ อ่า ค่ะ อันนี้ก็แค่นี้นะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากตัดต่อส่วนอื่นยังไงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดต่อตามใจชอบได้เลยค่ะ จะใส่ภาพซ้อน จะใส่เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะคะ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาสอนเพื่อนๆกันแค่นี้ก่อนนะ ถ้าเรามีอะไรใหม่ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปกันใหม่ให้ดูกันนะคะ